ดีใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจค่ะที่ยังสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วก็การที่นักกีฬาได้เหรียญรางวัลก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็คนไทยด้วยค่ะ
วางเป้าหมายต่อจากนี้ยังไงคะ
เป้าหมายต่อก็คือต้องมีการแข่งขันต่อคือแมตช์ต่อไปก็จะเป็นเอเชียนพาราเกมก็คือเอเชียนเกมของคนพิการต่อที่กวางโจวค่ะที่ประเทศจีนก็เป้าหมายก็คือต้องเก็บตัวอีกต่อค่ะก็น่าจะพักประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะแล้วก็เริ่มฝึกซ้อมต่อค่ะ
ค่ะกรณีที่รัฐบาลมีแนวคิดว่าจะส่งเสริมนะคะให้กับนักกีฬาได้เข้าทำงานในรัฐวิสาหกิจมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆอ่ะสายสุนีเห็นด้วยอย่างแรงเลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาสายสุนีจะเรียกร้องเรื่องนี้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าเห็นนักกีฬาโอลิมปิกหลายๆท่านแล้วก็ประสบความสำเร็จก็ได้รับราชการเป็นทหารเป็นตำรวจอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแนวโน้มแบบนี้สายสุนีเห็นด้วย 100% นะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ค่ะเห็นการต้อนรับที่ภูเก็ตวันนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โหการต้อนรับวันนี้รู้สึก ดีใจมากนะคะดีใจมากจริงๆพอออกจากเครื่องก็รู้แบบบรรยากาศแล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เลยอะค่ะว่าชาวภูเก็ตต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะทางการกีฬาทางท่าน รองรัฐมนตรีก็หลายๆฝ่ายทุกๆด้านก็มาต้อนรับค่ะ
ตั้งเป้าอะไรเป็นพิเศษไหมคะมาภูเก็ตอยากทานอะไรเป็นพิเศษอยากไปไหน
อยากกินทุเรียนค่ะ <laughs> แล้วก็อยากกินอาหารเหนือด้วยค่ะ แล้วก็อยากกินอาหารของทางภูเก็ตด้วยค่ะ อยากกินอาหารไทยจริงๆค่ะ
มีคำถามอื่นไหม
กำลังเริ่มทยอยได้เหรียญกันแล้วนะคะ ยังไงก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเรานักกีฬาที่ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็กำลังใจที่ผ่านมาพวกเราเต็มร้อยค่ะ เพราะกำลังใจจากประชาชนของเราค่ะ จากประเทศไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอภาพเย่ร่วม
ชาวไทยครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทย แล้วก็พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับสายสุนีย์ จ๊ะนะนะครับนักกีฬาฟันดาบ พาราลิมปิกของไทยนะครับที่ นำความสุขมาให้กับคนไทยคือได้รับเหรียญทองแดงนะครับวันนี้ก็ทยอยกลับมาซึ่งมาอยู่โครงการแซนด์บ็อกซ์ที่จังหวัดภูเก็ต 14 วันนะครับเป็นการ กักตัวนะครับหลังจากที่เราเดินทาง มาจากญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสายสุนีที่ทำให้คนไทยมีความสุขมีรอยยิ้มนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทย ส่งกำลังใจ ไปเชียร์ทัพนักกีฬาพาราลิมปิกที่แข่งญี่ปุ่นณขณะนี้นะครับยังทำการแข่งขันอยู่หลายรายการนะครับและผมเชื่อว่า แรงใจของพี่น้องคนไทยที่ส่งไปถึง นักกีฬาพาราลิมปิกที่ญี่ปุ่นนะครับ ท่านเขาคงรู้สึกได้และวันนี้ก็ ประเทศไทยได้เหรียญ กีฬามาหลายเหรียญแล้วครับหลังจากนี้ไปวันที่ 6 นักกีฬาทุกท่าน ที่ทำการแข่งขันเสร็จก็จะกลับมาที่จังหวัดภูเก็ตอยากจะเชิญชวนคนไทยและคนภูเก็ตมาให้การต้อนรับนะครับต้องขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนจริงๆนะครับวันนี้สายสุนีบอกว่ารู้สึกอบอุ่นนะครับตั้งแต่ลงเครื่องมานะครับก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ เซอร์ไพรส์นิดหน่อยว่า คนมารับเยอะขนาดนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณ บรรยากาศ ภายในสนามบินภูเก็ตนะครับที่ให้ความต้อนรับ ทางสายสุนีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแทนสายสุนีนะครับว่าคนไทยเนี่ยครับ ให้ความสำคัญกับกีฬาโดยเฉพาะรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์นะครับและภายใต้การนำของท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านให้ความสำคัญด้านการกีฬามาโดยตลอดครับขอบคุณมากครับ